จัดไปฮะ เบิ้ลเสียงให้ฟังครับ เสียงโหดกันทุกคนนะฮะ เอาละทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Euro Truck Simulator สอง นะครับผมสำหรับ อี พี นี้ผมพาทุกคนนะครับผมเอารถเจ้า ฮีโน่ 700 คันนี้ครับไปแต่งเป็นรถแห่นะครับผมนะฮะก็เป็นรถแห่ของโชติรัตน์นั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ด้านข้างนี้นะครับผมนะนี่นะครับ ไปดูกันว่าเราจะทำได้เหมือนขนาดไหนนะครับผมนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเรานะฮะวาร์ปไปที่จุดแต่งกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันครับ อ่าครับผมอันดับแรกแล้วก็ เปลี่ยนสีก่อนเลยครับผมออกสีเขียวๆนั่นเองนะทุกคนนะอืมมาเลยฮะ เขียวเขียวแบบ เขียวแบบแสบนะทุกคนนะ อืม ไล่สีลงมาไล่สีลงมา เฮ้ย <laughs> ทำยากนะ เขียวเขียวเขียวแสบแสบ อืม โอเคฮะคิดว่าประมาณนี้นะ <laughs> แล้วก็ แต่งชุดด้านหน้าครับผมตรงนี้เขาจะทำเป็นเหมือน เลดเนาะนะครับ กันชนหน้าเลดครับผมนี่ฮะอืม ประมาณนี้ ส่วนด้านหน้า ไม่ค่อยมีอะไรเดิมๆครับผมนะฮะ ใส่หมวก ครับผม แล้วก็ จะมีสติกเกอร์ฮะ ไหนวะ สติกเกอร์เป็นคล้ายๆรูปของ หุ่นยนต์ครับผมนะตัวหนึ่ง <laughs> ด้านหลังนี่ก็จะเป็นตู้แอร์เลยนะครับเอ้ยตู้ อันนี้เลยที่ผมทำไว้ก็คือ ไหนวะ นี่ครับผม เป็นรถแห่เลยนะอันนี้มีแค่อันเดียวครับตอนนี้อัปเกรดแค่ หนึ่งอันครับผมนี่ครับผม โชติรัชย์ครับผมนี่ครับผม สวยจัดครับด้านหลังก็นี่เลย เป็นหุ่นยนต์ครับ robot นะครับ <laughs> นี่ โลโก้ด้านหน้าโชติรัชย์ครับผม ก็ ไม่มีอะไรมากครับรถแห่ก็ทำแบบง่ายๆเลยทุกคนนะเพิ่มมาแค่ จุดนี้จุดเดียวเลยครับผม เปลี่ยนล้อกระทะหน่อย สีมันไม่เลดให้นะ ฮะ จัดแบบสีเลดเลยฮะ ปึ๊บ นี่สวยงามครับผม เดี๋ยวพาไปวิ่งด้านนอกแล้วกันทุกคนนะฮะเดี๋ยวไปเราไปดูกันนะครับผม โอเคครับผม <laughs> ไม่มีอะไรมากแต่งง่ายๆ confirm ฮะ
กำลังค้นหาเส้นทางใหม่
ออกไปดูด้านนอกกันครับผมไปเลย นี่โว้วสวยจัดทุกคน อันนี้เป็นฮีโน่เจ็ดร้อยสิบสองล้อครับผมอืม ระบบไฟผมยังไม่ได้เจาะลึกเท่าไหร่ครับผมยังไม่ค่อยทำเป็นทำไม่ค่อยเป็นนะครับ ผมให้ดูข้างในครับภายในนี่ มี power amp ครับแล้วก็มี wallpaper ด้านบนครับเป็นรูปนี้สวยงามมากทุกคน เป็นเหมือนโคมไฟฮะนี่ฮะแล้วก็ด้านในปูด้วย ลายแดงๆครับผมลายเป็นลูกฟูกฮะ <laughs> ดูด้านในยากครับผมนะครับ ก็ไม่ค่อยเน้นแล้วกันเรามาดูภายนอกทุกคนนะฮะอืม โอเคเดี๋ยวเราจะขับรถไปที่ ไปเรื่อยๆฮะพร้อมกับทดสอบเสียงเพลงแล้วกันหนึ่งคนนะฮะนี่ จัดไปฮะ เบิ้ลเสียงให้ฟังครับ เสียงโหดกันทุกคนนะฮะ คลิปนี้เป็นว่าเราขับรถฟังเพลงไปเรื่อยดีกว่าครับผมนะไม่มีอะไรมากฮะ <laughs> ไปครับไปตาม จี พี เอส เลยครับ ไปที่จุดนัดหมายของลูกค้า ตอนนี้ยังไม่ได้ทำระบบแอนิเมชันด้วยนะฮะ
เลี้ยวขวา
ที่จริงฝาข้างนี่มันต้องเปิดได้นะนี่ผมกำลังศึกษานะฮะก็รอติดตามต่อไปได้เลยนะ อันนี้ผมเพิ่งทำได้แค่ ไม่ถึงเดือนนะทุกคนครับ เฮ้ยทำไมมันไม่ไปวะ ติดอะไรเนี่ย ดับเหรอ ทำไมรถไม่ไป อ๋อรถดับ เอ้าลูกพี่จอดทำไมอ่ะ ไปสิโซ่ บีบแต่ตั้งเลย ดังเปล่าวะ เสียงโหดมากฮะ เย้ อย่างโหด ฟังเพลงไปเพลินๆนะฮะทุกคน แหม่ทรงมันยาวเท่ารถบัสเลยนะ ออโต้ได้แปดเกียร์ฮะ เอ้ยไม่ใช่ manual ตอนนี้ กำลังหาอาจารย์สอนระบบไฟนะฮะตอนนี้ก็ <laughs> หายากกันนะ ระบบไฟวิ่งนะครับผมนี่ผมก็กำลังพยายามแกะดูฮะ เดี๋ยวอนาคตนี่อาจจะบันเทิงกว่านี้นะทุกคนครับ เอ้ยอันนี้ก็ สุดจัดเลยนะครับผม เกมนี้มันสวยตรงที่ กราฟิกฮะ คันนี้ผมก็ทำลงในเกมฟาร์มเลยนะ แต่ว่ามันก็
ชิดซ้าย
ไม่สมจริงเท่าคันนี้เลยนะครับ
จากนั้นเลี้ยวซ้าย
คันนี้นี่สุดจัดเลยฮะ เกมนี้เนาะ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย นี่ลากเกียร์แปดเลยนะฮะ สอนเกียร์หน่อยดิพี่โอ้โห ลากเกียร์อย่างเดียวเลย ขับเพลินๆแล้วก็ฟังเพลงไปก่อนครับ
ชิดซ้าย จากนั้นวิ่งตรงต่อไป
ใครที่เข้ามาใหม่ครับยังไม่ได้กดติดตามนะฝากกดติดตามด้วยเลยกันนะครับผมนะฮะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะ
วิ่งตรงต่อไป
อืม ก็ใครที่ชื่นชอบครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกัน อนาคตเดี๋ยวจะทำแจกครับผมรอยอดติดตามเยอะๆก่อนนะครับ แต่ก่อนผมซื้อหมดเล่นนะแต่ว่าซื้อมาแล้วเราไม่รู้จะเล่นยังไงครับเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนทำครับเราไม่รู้ว่าจะแต่งแบบไหนครับ ตอนนี้ผมจะทำรถที่ว่ามันมีอยู่จริงครับเราจะได้แบบว่ามี reference เนาะนะฮะ ไม่ได้แต่งไปเรื่อยครับมันมันเหมือนไม่มีเป้าหมายฮะแล้วเราแต่งไปเรื่อยครับนี่เราก็แบบว่ามี reference รถจริงครับแล้วก็ทำลงฮะ ได้แบบว่าดูว่าอืมจะสมจริงขนาดไหน <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ เอาเป็นว่าเราไปสักครึ่งทางเลยกันนะผมนะเดี๋ยวแวะ ปั๊มน้ำมันนี้แล้วกันฮะเอ โอ้ยฝนตกด้วยอืม แวะปั๊มสักหน่อยแล้วกันครับเอ้ยปั๊ม พี แอล Priority เอ้ยจอดโชว์เครื่องเสียงตรงนี้ฮะ โอเคขออนุญาตจอดหน่อยแล้วกันนะครับผมนี่ฮะ ใส่เบรกมือไว้ แม่ฝนมันตกเฉยเลยทุกคนนะครับผม โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมีอัปเดตอะไรผมก็จะมาลงใหม่อีกนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็ เอาแบบภายนอกยัง ก็ถือว่าโอเคนะภายนอกเดี๋ยวเก็บระบบไฟครับผมให้มันมีไฟแบบแบบครับผมแล้วก็ทำแอนิเมชั่น ประตูเปิดนะครับผมแล้วก็มีถาดเวทีสไลด์ออกมานะครับเหมือนของจริงนะครับผมนะ อืมแล้วจะมันจะมีแบบว่า ลำโพงครับด้านหลังมันจะหมุนมาด้วยนะครับผมนะนี่หมุนมาแบบว่า หันมาทางด้านหน้าครับนี่ประมาณนี้นะหันมาทางนี้นะทุกคนนะ ก็ไปย้อนดูคลิปผมที่ เกม Farming ได้ครับผมถ้าใครอยากเห็นแอนิเมชันนะฮะ ก็พิมพ์ไปว่ารถแห่โชติรัตน์นะครับผมนะนี่ตามชื่อของคลิปเลยนะครับแต่ว่าเป็นเกม Farming นะ นะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายครับผม